สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับไลฟ์สาระกับครูปูนะคะ และวันนี้ค่ะเรากลับมาพบกันกับเจ้า New Yaris Hatchback สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ตัวนี้รถเพิ่งปรับปรุงรุ่นใหม่นะคะ และเพิ่งเปิดตัวไม่นานนี้นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ วันนี้ปูจะพาไปชมค่ะ New Yaris Hatchback นะคะ จะมีทางเลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ เกรดรุ่นนะคะ แต่ละเกรดรุ่นน่าสนใจมาก เริ่มต้นที่ New Yaris Sport นะคะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด หก สี ซึ่งมีสีขาว ดำ เทานม แดง บรอนซ์เงิน และบรอนซ์เทาค่ะ ถัดมาจะเป็น Yaris Smart นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สีที่มีจำหน่ายก็จะคล้ายกับตัวสปอร์ตนะคะ เพียงแต่ว่าจะมีสีเพิ่มเข้ามาหนึ่งสีนะคะ นั่นคือสีส้มนั่นเองค่ะ และถัดมาจะเป็น Yaris Premium นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ในส่วน Yaris Premium ค่ะ เราจะมีทางเลือกแบบหลังคาดำให้ด้วยนะคะ ก็จะมีสีเทานม แดงนะคะ ขาวมุก แล้วก็ส้มนะคะ ที่เป็นหลังคาดำ และเราก็ยังมีทางเลือกแบบสีทั้งคันนะคะ เป็นขาวมุก ดำ บรอนซ์เงิน และบรอนซ์เทาด้วยค่ะ และรุ่นถัดมานะคะ ก็จะเป็น Premium S นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ในส่วนของเกรดรุ่นนี้นะคะ สีที่มีจำหน่ายก็จะเหมือนกับในส่วนของตัวเกรดรุ่น Premium ค่ะ และวันนี้ค่ะ รถที่ปูจะพาทุกท่านไปรู้จักนะคะ ก็เป็นเกรดรุ่น Premium S นั่นเองนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ เราใช้เป็น Dual วี วี ที ไอ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้านะคะ เช่นเดิม มาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที ค่ะ ที่ช่วยทำให้เครื่องยนต์ประหยัดนะคะ แล้วก็อัตราเร่งดี ดีไซน์ด้านหน้าค่ะ เป็นแบบ Hammerhead นะคะ พร้อมตกแต่งด้วยสีดำเงา แล้วก็โครเมียมทำให้ดูสปอร์ต แล้วก็ดูสะดุดตามากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟหน้าค่ะ เป็น Bi-Beam แอล อี ดี Projector นะคะ ตัวนี้สวยงามแล้วก็ดูลงตัวกับรถยาริสสุดๆไปเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้เรามีกล้อง พี วี เอ็ม นะคะ เป็นกล้องมองรอบคันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ ตำแหน่งกล้องก็จะอยู่ที่โลโก้ด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่กระจกมองข้างทั้งสองข้างนั่นเองค่ะ ล้ออัลลอยนะคะ จะเป็นดีไซน์ใหม่ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ เราออกแบบมาเฉพาะรุ่นนะคะ ในส่วนของตัวยาริสนะคะ ทำให้ดูสวยงามมากขึ้น ดีไซน์ด้านท้ายนะคะ ก็ทำให้ดูสปอร์ตนะคะ เพราะกันชนท้ายมีการตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ และเกรดรุ่น Premium S นี้นะคะ เรายังมีการตกแต่งสปอยเลอร์หลังคานะคะ มาให้ด้วย พร้อมกับตกแต่งกาบด้านข้าง และที่สำคัญค่ะเสาอากาศก็ยังเป็นแบบ shark fin นะคะ เพื่อช่วยให้สปอร์ต การตกแต่งภายในค่ะ จะเน้นไปที่สีดำแดงนะคะ เป็น two-tone ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งนะคะ วัสดุของเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแดง พร้อมกับในส่วนของเบาะคู่หน้าจะเป็นทรงสปอร์ตค่ะ ทำให้สปอร์ตมากขึ้น การตกแต่งภายในนะคะ จะตกแต่งด้วยเมทัลลิกนะคะ ทำให้ดูสวยงามสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหรา ในเกรดรุ่นนี้ค่ะ เราจะมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วนะคะ ที่รองรับระบบ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วยค่ะ ทำให้ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น และที่สำคัญค่ะช่องชาร์จไฟนะคะ เป็น Type C อยู่ด้านหลังนะคะของผู้โดยสาร ระบบความปลอดภัยเราก็มีให้ไม่แพ้ใครนะคะ อย่างเช่นระบบ อาร์ ซี ที เอ นะคะ จะเป็นระบบที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถถอยตัดผ่านด้านท้ายนั่นเอง หรือแม้จะเป็นระบบ บี เอส เอ็ม ค่ะ ที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับสายตาเราก็มีให้นะคะ ก็จะเตือนทั้งมุมอับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา รวมไปถึงระบบ ที อาร์ ซี นะคะ ที่ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีในขณะที่เรามีการออกตัวอย่างกระทันหัน รวมถึงมีระบบ วี เอส ซี ที่ช่วยแก้อาการเสียอาการในขณะเข้าโค้ง แล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส ที่ช่วยไม่ให้ล้อล็อกตายในขณะที่เรามีการเหยียบเบรกกระทันหันนะคะ รวมถึงระบบ เอช เอ ซี นะคะ ที่เป็นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เราก็มีให้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของพวกตัวระบบ ที เอส เอส นะคะ ในส่วนของเกรด Premium S เราก็มีให้ ระบบ พี ซี เอส นะคะ จะเป็นระบบที่ช่วยลดความรุนแรงจากการชนนะคะ จะเตือนเมื่อเกิดการชนค่ะ ให้ผู้ขับเหยียบเบรกแล้วก็ช่วยเสริมแรงเบรกให้เรานะคะ ถัดมาจะเป็นระบบ แอล ดี เอ ค่ะ เป็นระบบเตือนรถออกนอกเลน หากเราไม่มีการใช้สัญญาณไฟเลี้ยวนะคะ ระบบก็จะเตือนให้เราเนี่ยค่ะ หักพวงมาลัยกลับเข้าในทิศทางนะคะ ให้อยู่ในเลนเพื่อความปลอดภัย รวมถึงถุงลมนิรภัยเราก็มีให้ถึง เจ็ด ตำแหน่งด้วยกันเลยนะคะ และใน อี พี นี้ปูพาทุกท่านไปทำความรู้จัก New Yaris Hatchback สองพันยี่สิบสาม กันมาแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกใจทุกท่าน ถ้าอยากรู้ข้อมูลรถรุ่นไหน อยากให้รีวิวรุ่นไหนหรืออะไรก็ตาม ส่งมาบอกกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไร้สาระกับครูปูด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้คงต้องลาไปก่อน เจอกัน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ